คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวงเรื่องของการงานและการเงินค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน พยากรณ์ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนค่ะ ว่าชาวราศีมีนจะดวงดีดีในเรื่องของการเงินและการงานมากน้อยขนาดไหน จะมีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนโตหรือเปล่า หรือว่าจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้โบนัสเพิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูดวงให้กับชาวราศีมีนกันเลยค่ะ มาดูคำทำนายให้กับชาวราศีมีนกันต่อเลยนะคะ ได้ไพ่10เหรียญนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ในเรื่องของการทำมาค้าขายการทำธุรกิจ ก็จะดีค่ะ จะได้รับช่วงต่อจาก กิจการต่อจากบรรพบุรุษ หรือว่าปู่ย่าตายายหรือว่า พ่อแม่นะคะ จะรับช่วงต่อกิจการสืบสานต่อท่านนะคะ แล้วก็การทำมาค้าขายก็จะมีความมั่นคงแล้วก็ดีขึ้นเจริญก้าวหน้าขึ้นนะคะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่7เหรียญนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีมีนนะคะ ก็ยังมีความมั่นคงค่ะ ยังอยู่ได้นะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ มีโอกาส อยากจะ ขยายหรือว่ามีแนวความคิด อยากจะทำอะไรเพิ่มเติม ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีแนวคิดค่ะ ก็หน้าที่การงานมั่นคงนะคะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่ Queen of Swords นะคะ ช่วงนี้นะคะในเรื่องของการเงินของชาวราศีมีนค่ะ การเงินก็ดีค่ะ มีเข้ามาอย่างไม่ขาดมือนะคะ มีให้ใช้อย่างสม่ำเสมอ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ มีเข้ามาสม่ำเสมอนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ คำพยากรณ์ของชาวราศีมีนนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานและการเงินนะคะ ช่วงนี้การทำมาค้าขาย การทำธุรกิจของชาวราศีมีนก็มีโอกาสจะได้รับมรดก รับช่วงต่อบรรพบุรุษ รับช่วงต่อ พ่อแม่หรือรับช่วงต่อญาตินะคะ ช่วงนี้มีโอกาสได้รับช่วงต่อกิจการค่ะ การทำมาค้าขายก็ยังมีความมั่นคงค่ะ ยังมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ หน้าที่การงานของชาวราศีมีนก็มีความมั่นคงดีค่ะ มีแนวคิดที่อยาก จะขยายงาน อยากมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีมีนไม่ต้องห่วงนะคะ มีเงินเข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะคะ มีเรื่องการเงินให้คุณได้ใช้จ่าย เมื่อมีเงินเข้ามา คุณก็มี การใช้จ่ายเกิดขึ้น ไม่ต้องกลัวเรื่องการเงินนะคะ มีเข้ามาสม่ำเสมอ มีให้คุณได้ใช้จ่ายอย่างเต็มที่นะคะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวงก็ขอให้ชาวราศีมีนมีความสุขในเรื่องของการดำเนินชีวิต ในการทำมาค้าขายในการธุรกิจ ก็ขอให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ